Sorry ass DJ.
เชื้อไฟทนน้ำใช้ได้เป็นปี เก็บแบบนี้เห็นไหมครับ จุดไฟเมื่อไหร่ก็ติดลุกโชนเลยครับ วิธีการทำเชื้อไฟทนน้ำทำครั้งเดียวใช้ได้เป็นปี โดนน้ำก็ไม่เปียก จุดติดง่ายใช้สะดวก ถ้าใครจะอยู่ตามไร่ตามสวนตามนา หรือจะไปตั้งแคมป์กางเต็นท์ถ้าเรามีเชื้อไฟทนน้ำอย่างนี้นะครับ จุดติดง่าย จุดติดไวใช้ได้เลย ถ้าเราจะพกเทียนเล่มใหญ่ ๆ แบบนี้ก็ไม่สะดวกนะครับ แต่ถ้าเราทำแบบนี้เราจะขูดเทียน
Sorry ass DJ.
นำกระทะมาตั้งบนเตาไฟ เสร็จแล้วเทเทียนลงไป เราใช้กระดาษทิชชู่พับแบบนี้ เทียนละลาย เรานำกระดาษทิชชู่ที่เราพับไว้ใส่ลงไปเลยครับ
Sorry ass DJ.
ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที แล้วนำขึ้น ผ่านไป 10-15 นาที เชื้อไฟที่เราทำจากเทียนไขและกระดาษทิชชู่ก็จะแข็งตัวแบบนี้ เรามาทดลองกันเลยนะครับว่า เชื้อไฟที่เราทำจากกระดาษทิชชู่และเทียนไขจะทนน้ำหรือเปล่า เปียกน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวผมนำไปจุ่มในน้ำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ โดนน้ำยังไม่เปียกเลย เดี๋ยวผมจะจุดไฟให้ดูนะครับ ง่ายมากแล้วก็ติดง่ายนะครับ เห็นไหมครับ ติดไฟแล้ว นี่เห็นไหมครับ โดนน้ำก็ไม่เปียกนะครับ ทนน้ำมาก เรามาทดลองจุดไฟกันดูเลยครับว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า จุดไฟติดหรือเปล่า เห็นไหมครับ จุดไฟติดและง่ายมาก เราทำครั้งเดียว อยู่ได้เป็นปีเลยครับ และทนน้ำมาก เห็นไหมครับ จุดไฟติดง่ายและยังติดอยู่เลย กับเชื้อไฟที่เหลือเราก็เก็บใส่ถุง และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และคลิปนี้ผมว่าทุกท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ ถ้าเราอยากจะทำเชื้อไฟให้ใช้ได้ทั้งปี ใช้ได้นานๆ และยังทนน้ำอีกด้วยครับ ทำอย่างที่ผมทำเห็นไหมครับ ไฟลุกโชนเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีและได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้วิธีการทำเชื้อไฟทนน้ำใช้ได้เป็นปี เก็บแบบนี้เห็นไหมครับ จุดไฟเมื่อไหร่ก็ติดลุกโชนเลยครับ